ร้อนก็แดดก็หัวคนดูนี่แหละ สรุปปัญหาหลังเกมแมนยูเบรนท์ฟอร์ดก่อนอื่น เรามาเริ่มกันที่แผนของเบรนท์ฟอร์ด เกมวันนี้เบรนท์ฟอร์ดทำอยู่หลักๆแค่ 2 อย่างในการเอาชนะแมนยูคือ 1 pressing และ 2 รอสวนกลับเพื่อเล่นงานจุดอ่อนแมนยูที่กองกลางและระบบโดยรวมเนี่ยมันยวบยาบ ปัญหาของแมนยู ปัญหาแรกของแมนยูคือไม่มีกองกลางที่ดี ปัญหาเนี่ยผมพูดจนเบื่อมากๆ เพราะมันคือปัญหาเดิมเหมือนคลิปที่แล้วที่พูดไปเลย เปลี่ยนจากแม็กเฟสเป็นเอริกเซนเฟสที่โดนเผาแทน แมนยูเนี่ยไม่มี holding midfield และกลางรับมืออาชีพที่เก่งๆ เลยทำให้ไม่มีตัวแกะ press คู่ต่อสู้ หรือตัวตัดบอลดีๆ เพื่อเอาตัวรอดจากการกดดัน และการแย่งบอลของฝั่งตรงข้าม ปัญหาที่ 2 หลังรั่วหน้าตัน จากปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นที่กองกลาง เลยทำให้ทั้งกองหน้าและกองหลังเนี่ยเกิดปัญหาตามไปด้วยแบบโดมิโน พอเสียบอลแดนกลางแบบไม่คาดฝัน กองหลังก็รั่วยับเพราะยืนตำแหน่งไม่ทันจนเสียประตู และพอแมนยูเสียบอลในแดนกลางบ่อยๆ โอกาสที่แนวรุกจะทำเกมก็น้อยลง กว่าจะได้แต่ละทีก็ตัน เพราะไม่มีการ support กันในแดนหน้า ปัญหาสุดท้ายความผิดพลาดส่วนตัว ปัญหาแรกเลยที่เกิดขึ้นในเกมนี้คือนักเตะเนี่ยพลาดกันง่ายๆ จนใจเสียคอตกทำให้โมเมนตัมโดยรวมของเกมเนี่ยแทบจะจบไปตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะครับ เกมนี้เป็นอีกเกมที่แมนยูเรียกได้ว่าไร้ทรงมากๆ ในฐานะแฟนบอลคงไม่อยากเห็นแมนยูเป็นแบบนี้อีก ถึงเราจะแพ้แต่ก็ควรแพ้แบบมีทรง ให้เห็นว่าทีมที่เรากำลังให้กำลังใจอยู่เนี่ยมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น ตามเชียร์กันต่อไปนะครับแฟนบอลแมนยูไนเต็ดผมบอสแมนยู SHORTNOTE สรุปเรื่องแมนยูแบบเนื้อๆไม่เอาน้ำให้ฟังกันแบบง่ายๆ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ